ด่วนจริงๆ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยต้องหยุดอารมณ์ความรู้สึกชั่วคราว แล้วหันมามองความจริงอย่างตรงไปตรงมา อนาคตของทีมชาติไทยกำลังเดินไปในทิศทางใด และเมื่อเทียบกันแบบชัดๆกับระดับเอเชีย โดยเฉพาะทีมชาติเวียดนามเราอยู่ตรงไหนกันแน่คำถามนี้ไม่ใช่เพื่อโจมตีไม่ใช่เพื่อซ้ำเติมแต่เป็นคำถามที่จำเป็นต่อการพัฒนาในระยะยาว เพราะหากเราไม่ยอมรับความจริงเราก็จะวนอยู่กับคำว่า เกือบ และ ถ้า ไปอีกนานหลายปี ในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยเคยสร้างความหวังอย่างมาก เราเคยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน เคยชนะคู่แข่งด้วยความมั่นใจเกมรุกดุดันเกมรับเหนียวแน่นนักเตะมีความมั่นใจแฟนบอลเชื่อมั่นและคำว่า ช้างศึก เคยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งในภูมิภาค แต่เมื่อเวลาผ่านไปโลกฟุตบอลเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้หยุดอยู่กับที่ เวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย ต่างลงทุนวางระบบและพัฒนาฟุตบอลอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเวียดนามที่ก้าวกระโดดแบบเห็นได้ชัด ทั้งในระดับเยาวชนและทีมชุดใหญ่ สิ่งที่ต้องพูดความจริงคือเวียดนามไม่ได้เก่งขึ้นเพราะโชคช่วย พวกเขาไม่ได้พัฒนาเพราะนักเตะพรสวรรค์รุ่นทองเพียงรุ่นเดียว แต่เป็นผลจากการวางโครงสร้างฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับรากหญ้าอะคาเดมี่สโมสรอาชีพไปจนถึงทีมชาติระบบการฝึกซ้อมมีมาตรฐานนักเตะถูกปลูกฝังวินัยแท็กติกและความเข้าใจเกมตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อขึ้นสู่ทีมชาติพวกเขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่เป็นการต่อยอดจากระบบเดิมที่คุ้นเคย ขณะที่ฝั่งไทยเราต้องยอมรับว่าโครงสร้างฟุตบอลยังไม่เสถียรพอ การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารการเปลี่ยนโค้ชการเปลี่ยนแนวทางการทำทีมเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกินไปทุกครั้งที่เปลี่ยนก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ความต่อเนื่องขาดหายนักเตะต้องปรับตัวกับระบบใหม่อยู่ตลอด ส่งผลให้ศักยภาพที่แท้จริงไม่ถูกดึงออกมาอย่างเต็มที่ แม้เราจะมีนักเตะที่มีทักษะเฉพาะตัวดี แต่ฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ได้วัดกันที่ความสามารถรายบุคคลเพียงอย่างเดียว มันวัดกันที่ทีมเวิร์กระบบและความเข้าใจเกมโดยรวม เมื่อมองในระดับเอเชียความแตกต่างยิ่งชัดเจนทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ซาอุดีอาระเบีย หรืออิหร่านต่างมีโครงสร้างลีกที่แข็งแรงนักเตะได้แข่งขันในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง เวียดนามอาจยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่พวกเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง พวกเขามีเป้าหมายชัดเจนรู้ว่าต้องพัฒนาอะไรและไม่ลังเลที่จะลงทุนกับเยาวชน ขณะที่ไทยยังมีความลังเลยังถกเถียงกันระหว่างความสำเร็จระยะสั้นกับการพัฒนาระยะยาว อีกประเด็นที่ต้องพูดตรงๆคือทัศนคติของเราเองแฟนบอลไทยจำนวนไม่น้อยยังคาดหวังความสำเร็จทันที เมื่อทีมชาติแพ้จะเกิดกระแสกดดันอย่างรุนแรงทั้งต่อนักเตะและโค้ชสิ่งนี้ทำให้การทำงานระยะยาวเป็นเรื่องยาก โค้ชไม่มีเวลาเพียงพอในการสร้างทีมตามแนวคิดของตน นักเตะขาดความมั่นใจและบรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในขณะที่เวียดนามแม้จะแพ้บ้างแต่พวกเขายังให้เวลาให้ความเชื่อมั่นกับโครงสร้างที่วางไว้ หากถามว่าอนาคตทีมชาติไทยยังสู้เวียดนามได้ไหม คำตอบคือ ได้ แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขของความจริง เราต้องยอมรับก่อนนะว่าณเวลานี้เวียดนามมีความต่อเนื่องและความพร้อมในระดับทีมมากกว่า พวกเขาอาจไม่ได้มีนักเตะที่ทักษะเฉพาะตัวโดดเด่นกว่าไทยทุกตำแหน่ง แต่พวกเขาเล่นเป็นทีมเข้าใจแท็กติกและมีวินัยสูงนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแข่งขันในระดับเอเชียได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ไทยยังมีจุดแข็งหลายอย่างเรามีนักเตะที่มีเทคนิคดีการครองบอลการเล่นเกมรุกแบบสร้างสรรค์ยังเป็นเอกลักษณ์ แต่ปัญหาคือความสม่ำเสมอและความแข็งแกร่งในเกมรับ รวมถึงสภาพจิตใจในเกมใหญ่เมื่อเจอแรงกดดันสูงเรามักเสียรูปเกมง่ายเกินไปตรงจุดนี้เวียดนามพัฒนาไปไกลพวกเขาเล่นด้วยความอดทนรู้จังหวะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่งเมื่อไหร่ควรชะลอเกม อีกเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือระบบลีกภายในประเทศ ลีกไทยเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดในอาเซียน แต่ปัจจุบันการแข่งขันสูงก็จริง ทว่าความยั่งยืนทางการเงินและการพัฒนาเยาวชนยังเป็นคำถามใหญ่ สโมสรจำนวนไม่น้อยเน้นผลการแข่งขันระยะสั้น ใช้นักเตะต่างชาติเป็นหลักเยาวชนไทยจึงมีโอกาสลงสนามน้อย เมื่อถึงเวลาขึ้นทีมชาติประสบการณ์ในเกมระดับสูงจึงยังไม่เพียงพอ ต่างจากเวียดนามที่ผลักดันนักเตะท้องถิ่นอย่างจริงจัง การพูดความจริงไม่ได้หมายความว่าเราต้องดูถูกตัวเอง แต่คือการยอมรับสถานการณ์เพื่อแก้ไขอย่างถูกจุด อนาคตทีมชาติไทยจะไปทางไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวันนี้ เราต้องเลือกว่าจะสร้างระบบที่มั่นคง หรือจะไล่ล่าความสำเร็จชั่วคราวแล้ววนกลับมาที่ปัญหาเดิม หากเรากล้าลงทุนกับเยาวชนปรับโครงสร้างลีกสนับสนุนโค้ชและนักเตะอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ในวันที่ชนะแต่รวมถึงวันที่แพ้ไทยยังมีศักยภาพที่จะกลับมาแข่งขันกับเวียดนามและก้าวสู่ระดับเอเชียได้ สุดท้ายนี้ความจริงอาจเจ็บปวดแต่ดีกว่าการหลอกตัวเองวันนี้เวียดนามอาจดูเหนือกว่าในแง่ระบบและความต่อเนื่อง แต่ฟุตบอลไม่มีคำว่าถาวรทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หากไทยเรียนรู้จากความจริงยอมรับข้อบกพร่องและลงมือแก้ไขอย่างจริงจังอนาคตของทีมชาติไทยยังไม่สิ้นหวัง และวันที่เรากลับมายืนอย่างสง่างามในเวทีเอเชีย ก็ยังเป็นไปได้จริงไม่ใช่แค่ความฝันของแฟนบอลอีกต่อไป